สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากมาเล่นสงกรานต์เปียกๆสุดกับท่านเด็กนี่กระแปงก็ยังยังอยู่เนาะพี่น้องเฮากลับมาอาบน้ำซาไว้น้ำงามงามพี่น้อง
อ่าผ่าน
เรามากับคุณพี่สากล
อ่าแล้วว่าล่น
สบายดีครับ
คุณพูดไทย
คนโกะซิริโอ
สวัสดีครับ
สิคะ
อันทา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับมาพบพ่อกับบ่าวสกลคนบ้านแขมนะครับ
คุณคุณจะอาบน้ำครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เศร้าเศร้าสิมาเว้า
ใช่ครับ ผมกลัว
ไปไปทุกคนนะสิพากัน
กลัวอะไรคะ
กลัวปิงไม่มีปิงเลยครับ
โอ้ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
น้ำใสปันนี่ไม่มี
โอ้สบายดี
มันมืดใดบ่เห็นหง
โอ้น้ำใสปานนี้มันมีปิง
คือสบายบ่เห็น
มันมืดกล่องข่อย
มืดเหรอ
ได้ได้ได้
เอามาแฟตค่ะ
โอ้
ป้าว่ายน้ำกินวะไอ้
มาสิ เออเออ
ไปไปเบิ่งบาย้ของพี่เกม
โอ สาไหวน้ำพี่น้อง โอ้มีอันนี้น้ำอ่ะมามืดอันนี้น้องน้ำปะ
นี่นี่มาเบิ่งพี่เกมมาเห็นได้
เป็นตะมวนเนาะ โอ้ว่าสักคนหยันปิงจับ
อ๋อทำไม
น้ำก็มาเข้มครับ น้ำก็มาเข้มทำไม
พี่กล อันนี้สระเล็กน้อย มันมันเพียงก้นหย่อนพี่เหรอ
น้ำลบ
พี่สร้างอีกคน
ท้องตูด
เฮ็ดเฮ็ดให้แต่ข่อยหัว
น้ำเข้มดี
หัวไหลตูด
โอ
อะไร
้
อ่า
พี่เกมเล่ากับจริงบ้าง
พี่เกมทางได้ยินว่าไอ้
ไปน้
ป้าบ่าวสากลมวนแห้งอาบ
เอา
นี่
น้ำชาครั้งแรก
มวนครับมวน
คุณเคย
เอา
ได้หลาย
กินบายไหม
อีกวันหนึ่งเอาอีกวันหนึ่งเท่าเลย
ไม่ไม่ให้ผมมาลองดูหน่อย
เออ
คุณอยากออกก่อนบาทหนึ่งผมถ่ายรูปก่อน
สาวๆกำลังมาอาบนะ ว้า
ผมดูออกพูดได้ได้ได้
ว
เอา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 มาเบิ่งมันจะบ่แน่บ่
โอ้พี่ใจมันหน่อยนะ
ให้คู่วัด มันถือ
เย็นบ่น้ำเย็นบ่
ขี้ไข่ออกกันดิ
ไม่ได้อีกวันหนึ่งเลย
ขี้ไข่ออก
ไข่ออกว่ามันถือเข้ม
หนึ่งสอง
ครับเดี๋ยว
ขนาดต้องเป็นน้ำทะเลได้นี่
ว่าเพิ่งขี้ไข่นี่ดิอ่ะผม
ป้า
คุณต้องจ้างเงินสิคะ
ผมไม่มีตังค์
กินวะไอ
เนี่ยอะไรวะ
คุณลองชิม คุณลองชิมสิ
ผมผมผมถ่ายรูป
อย่าให้มันรุดมือได้ก็ไม้อะไรกันมันแตกเลยซาหนามก่อน
ครับครับ
ขับขับต้องชิมก่อนมันเป็นรสชาติยังไง
อ่ะเปิดแฟลชให้เนี่ย โทรศัพท์อือ
ถ่ายผมบางซุกเห็นมึง
เออเออคือคือเออเออขนาดเออ
ผมผมสิถ่ายรูปให้เราพี่สิถ่ายรูปให้เราหนึ่งสองเอาเลยหนึ่งสอง
ป้าสาวไฮโซเนาะล่ะว่าว
อย่านิ้วซี่ออกอย่านิ้วก้อยออกดิเออมันสิว่าคือกระเทย
ผมจับจังไง
กินข้าวแล้วก็มาอาบน้ำแล้วก็สิไปเมื่อนอนเนาะทุกคนโอ้ทาง
เออ
หล่อไหมครับ อะไรอย่างอื่น
หล่อมากเลยครับ
เอาดีๆดีมันอ้วนน่ะ
คือแล้วคือแล้วเอาไหมเอาไหม
เอาไหม เอาไหมหนึ่งสองสาม
ว้า วสกลถือจอกถือหยังจอกออกจอกว่าไอ้ผู้
นี่ไง พี่สากล
ต้องค่อยแหละมันทีนึง
อ๋อ
คุณสากลคุณเลิศกว่าหมูใช่ไหม
ยังไงวะ ไม่นั่งอยู่นี่บอก
คุณลอยน้ำเป็นเลย
ผมว่าคืออะไร
ไอ้จ้ากนจะคือว่า
ตายตกน้ำเลย
จะคือว่าซีมบายบงแน่ซีมบะซีมบายมันเป็นรสชาติจังไง
ที่เหรอ ที่เหรอเข้ม เพราะว่าน้ำคมมันย่อยลงเหรอ
โอ้ย เอาไว้เอาไว้เบิ่ง
อ้าวกูอุตส่าห์ถ่ายให้ อันหนึ่งสอง
มาเล่นซากลางดึกพี่น้องเอ้ยของบรรยากาศ
เอองามงามตัวนี้มันเห็นตะเวนน้ำ
ใช่พี่
เอาเปล่ายืมแน่
มันเห็นเดือนน้ำ
มันไหวแดงมันเสียกูไหวขาว
อ่าอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
แซ่บอร่อยแบบ
ขอยืมแน่ขอจะใช้หัว
เอา
เอาจะสองมืออยู่วะ
อยากกินของผมนะครับ
ไหวแดงมือหนึ่งไหวขาวมือหนึ่ง
อันหนึ่ง
มันสีนั่งอะไรเลย
อันหนึ่งสองสาม สวยซีกแรปมาก
โอ้เลิกเคย
อ่าถ่ายให้แม่เลย
สิกแล้วสิกเลย
เออจะถ่ายคลิปอยู่
บ่ต้องแล้วมาเด้อพี่น้องคลิปนี้ว่าทุกคนก็เบาไปดินแก้มหัวเนาะ
เบาไปอีช้างเบาไทยซื่อๆกับศิลามะ
เดี๋ยวอ่าอ่าอย่าเตะเด้อ
เออแบบว่าเพิ่นว่าโอ้ย
อยากนั่งอยู่นี่นะ
ให้ถ้าเล่าตาขาวนี่บ่ได้ว่าเนาะ
เอามาเห็นได้แล้วเหรอไอ้ก้น
อ่าถ่ายให้แม่เลย มันถ่ายไกลลายถ่ายแบบไอ้นี่นี่นี่ไกลๆเนี่ยนี่ก็ได้อ่ะ
ใช่
เออ
เออถ่ายให้มันหน่อยอ่ะ
อันหนึ่งสองสาม
งามเลย
เดี๋ยวอันหนึ่งสองสาม เออสวยสวย สวยมาก
เอาแบบพี่เบิร์ดดิ
เธอแบบไหนเห็นไหมพี่เธอ
เอา อันหนึ่งสองสามไปจับยวน อืม
พี่จ๊ะชิบะน้อง
อาบน้ำแล้ว
ฮะ
อาบน้ำแล้วว่าอยากเปียก
โอเค คักเนาะวิวก็ดีดี
เก้าแล้วสิบนาที
คืออะไรฮะ
หมดทั้งหมดแล้วไอ้น้ำ
ให้อีตีมันที่ถ่ายให้ไอ้ซุก
น้ำโตกินข้าวอิ่มละ
อ่า ใส่ชีวิตไฮโซอะดีเนาะ
อ่ะ
เสียด
Cheers
เฮลโหล เฮลโหล
Hello
ว้ามันเนาะเขาในมืออังอีสองพี่เสีย
เอาเสียดพี่เซ็ต หัวควรควร
ใช้แก้วพี่ไส้พี่แก้วพี่ไส้อีสานมันเสียดเลยสิ
เสียด
เออ
มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวถาแก้วพี่ไส้มันเสียดกันเด้อพี่น้อง
มาดูอะไรนะไอ้กล
มันมันมาจากนู่นนะใช่เนี่ยมันเกิดพอดี
อ่า
แต่ก็ใส่
มันเค็ม
อ่า
ที่นะมัน
มาถ่ายรูปเนี่ยสิเสียดนี่
มันจางเนาะ
ยังมาตอนนี้โลดเร็วๆฮะ
จางมาบาสุ บ่ จางอยู่วะนี่ก็เสียน้ำใส่ให้
ห่วยอย่าเฮ็ดไรไอ้กลเบื่อตายเด้อเฮ้ย
น้ำมันเทียบ
มันจึงนัว
อ่าสิเสียดกันนี่
แก๊สกระเบิดแล้ว
เฮ้ยจะตาก
ลงเสน้ำน้ำตอนดึก
คุณต้องจ้างฉันนะคะ
อ่าเสียดเสียดเสียดไอ้กลนะ
ส่วนตู
อ่า อ่ามาพี่เกมถ่ายพี่เกมก่อนถ่ายพี่เกม
เดี๋ยวเขาไปห้องสิไปรีวิวห้องให้เบิ่ง
นุ่มพี่เกมนั่นเนี่ย
น้องพี่เจียว
อ่าอ่า หนึ่ง
หวานชูฉี
เสียด
โอ้
โอ้ยพี่
โอเคอีก
ยแบบ
กน
คุมนึงอ่ะอีกคุมนึง
พี่คือหลับตา
เออเอาไหมเอาไหม
พี่อย่าพาหลับตาสิ
มันเข้มเอาไหมเอาไหมนะเอาเสียดไหม
ตาตาเริ่มสีดำเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม ตอนนี้ตอนเด็กกันนะ
เออนั่นแหละบอไอ้คนเราเห็นแสงเห็นนะแล้วก็รอ
ไหนมันบอก หล่อใช่ไหม
รอแต่ไอ้ชุบ
โอ้มึงบอกเห็นไอ้กลเอาไหมเอาไหมอีกวันนึงเอาไหมอีกพี่เกมมาหนึ่งเลย
นี่นะมันนี่นะกินได้
บอมันมันมันถ่ายบ่เห็นไอ้กล
ไปเดี๋ยวสิไป
เอาไหม
รีวิวห้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะห้องเพิ่นงามงาม ตอนนี้ซาไว้นำ หลังจากอาบน้ำแล้วเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องก็มาต่อตอนเช้า
หลังจากถ่ายคลิปเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องมัน <laughs> มื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อใหม่เนาะพี่น้องเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วสระว่ายน้ำเมื่อคืนนี้แล้วก็ลุกมาตื่นเช้ามาแล้วเราก็มากินข้าวข้าวเช้าอยู่
กินข้าวสองนะ
อยู่โรงแรมสติเอาหยังมากินสตินี่หนายุงแต่เช้า
เป็นหยุ่งตลอดเนาะ
หนาคิ้วสนอืมวิวตอนเช้าริมแม่น้ำแม่น้ำยังไงผม
เกิดที่ดินครับ
เขื่อนสิรินธรพัทยาน้อยเก้าโมงพี่น้องเขาสิออกไปล่องแพเออตอนคืนนี้อืมทรงผมสติงามเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยถ่ายคลิปอาชากลเด่นน้ำครั้งแรกพี่น้องก็เลยมันอยู่มันอย่างน้อยหนึ่ง ถ่ายคลิปหน่อยเอาน้ำปลาไปเอาไข่ไว้กันเลย
อ่า
นี่แหละเอาไปเลยเอาน้ำปลาไอ้สากลกับเบาเอยังทันมาเนาะพี่น้องแซ่บปะอันนี้แซ่บแซ่บใส่กรอกในฮอทดอกไอ้ซุกจะไปม่อมดาวพี่เกมแล้วสิรับ
ข้อยก็สิหลับคือกัน
มันบอกนอนหน่อยเดียว
กลางสิหลับ
บรรยากาศดีให้พี่น้องเอ้ยกินข้าวชมวิวมาท่าอยู่บ้านมันคืองามเนาะครีมพอกเนาะ มันมาท่าอยู่นี่เป็นอันละอะแดะ
มันบ่ได้งามอยู่บ้านก็บ่ได้งาม
บ่มันเขาก็ผิวนะค่ะอยู่บ้าน
บ่ได้เข้านะ
เจ้าคือกินข้าวน้อยแท้ซุ
มันน่ะอิ่มอยากกิน
อ่าบ่าวเอกกับบ่าวสากลย่างมาเลยพี่น้อง
หลังเบิ่งเรื่องคนจะพายประตูแล้ว
เขาก็เขียนใส่อยู่บ่เดือนเดือนเนาะ
ใช้ประตูบ่เป็นครับมึงเด้อ
ผมได้ฟังเลยพี่น้อง
เปิดให้เราหนึ่งที่อา เปิดลงเออ
จ้างไอ้คน
บอกว่าใครผมเนี่ย
เหมือนเป็นเหมือนไปทาง
เอามา
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องซุป
สบายดี
สวัสดีอาตี
สบายดีจากกันสบายดีคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์เลยอยู่หั่น เลือกตากะโลด
นะ
นะ
มาไปเบิ่งอาหารเนาะเพื่อนกับบ้านนั่นหัว
นั่นดี แต่อาหาร มีข้าวเปียกไหม
ใช่นั้นเขาเอามาอยู่บ่สู
อิหยัง
คูปองเขา
จักเด้อ
ดีฮะเดี๋ยวยังหาได้กันสิ
อืม
เอาไปเบิ่งแล้วเขาก็ปิดสิ
อ่ากินยังเดี๋ยวสู้กินข้าวต้ม
กินข้าวเปียกข้าวต้ม
กินกินข้าวผัด
กินข้าวต้มแล้วก็แฮทดอกฮอทดอก
กินข้าวต้มก็คือคนนั่นแหละเนาะ
อันนี้ก็ ตัดคลิปกันแป๊บหนึ่ง
วิวงามงามพี่น้องพูแม่น่ะแม่น้ำเขื่อนเนาะ
เขื่อนสิรินธร
สวย พี่ชายเราเอิญเขาไปโตนน้ำเนี่ยค่ะ
ไปดื่มน้ำต่อวะ
เออ เขาบ่ไป
ใช้แต่ตัวละหอมแกะ
พอตาคนยังตาตุบตาโปอยู่ อร่อยไหมคะ
ครับอร่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่เอง
วันนี้
คุณจีนให้ผมเยอะมันเค็ม
ฉีดอะไรคะ
เอียงมากกว่าแน่นอน
โอ้ยกินน้ำไหมโอ้
ไม่ได้ไปบีเอา
มาเกะ
ตั้งงานเองดิ
เลย ยืด
ตักน้ำแม่ผมกินหน่อยผมทำไม่เป็น
โอ้ย
กำลังเขา
ฉันเลินหลายเถื่อแล้วนะ
กำลังเขากรุงไทยครั้งแรก
ไปฉันจะสอนต้องลุกไปด้วยกัน
มากกว่า ทานเกือบแล้ว
สี่หรือป้าแล้วเราเก็บไปเก็บเลย
ฮะ
ซีดซีดให้กูเลย
<laughs> เลินหลายเถื่อแล้ว
ซีดมันก็ได้มึง คือเค็ม
สี่เดินเบาคน
เมื่อกี้โบราณนอกจากของประมาณ
เค็มไหม
เค็มมากเลย โอ้คือไหนมันถ่ายออกอะไร เปิดเปิดเอาน้ำไม่อ่านกันยังไหม
อืม มาเองน้ำส้มเด้อ
ไปเอาเอง
ใส่ใส่ ใส่ในบาทหนึ่ง ต้องใส่นะครับบาทหนึ่งครับ
เอาน้ำเปล่า เย็นเย็น ชื่นใจ
ฉันเดินหลายเถื่อแล้วนะ
เขาบาบานยังเหรอ
ข่อยบอกว่าไปนำกันคือสิสอน
อ๋อ
อะไรคลิป
ถามว่าเอ้ย
บอยเคยมาอยู่
หนาแรงแล้วพี่น้อง
เป็นยัง
กินวายขึ้น มีแต่อะไรวายเลยสู้ไม่เตือน
แต่กดเอาเองนะคะ เพราะว่าฉันจะไปเอาบักแตงโม
ไปเดินไปเดิน ที่กันกระบาลนั่นแหละเนาะก็สู้บ่เอาแต่ เอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เรากินข้าวอิ่มเลยพี่น้อง
เอาสิพากันยา
เดินพากันเดินทางไปสำหรับคลิปนี้เราจะปิดไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
โอ้สาดไว้อีก
กระจายไปรุ่นเอา
ไปเดี๋ยวไปว่า
เด้อไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาปิดคลิปปิดคลิป
พิตตี้
เอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิไปเดินทางไปต่อเนาะคือใครอยาก support ถ้าจีบซาอากับกด Super Thanks มาเด้อ
ก็แต่งกดไลค์นะพี่น้อง
กดเลยกดเลยค่ะรถเมื่อวะ กำลังสีใหญ่ไปเนาะพี่น้อง